สวัสดีครับเมื่อนี้ผมนะครับกับสีภาพพี่น้องนะครับมาเบิงนะครับว่า เขาเอาหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับอายุ1เดือนกว่าๆนะครับให้งัวกินนะครับผมงัวมันกินดีบ่นะครับผม นี่ครับผม พี่น้องเบิ้งเอานะครับสังเกตเบิ้งนะครับว่างัวกินดีบ่นะครับผมอันนี้คือเดือนกว่าๆแม่นบ่ครับเนี่ยนี่ครับ
บ่ญาติกันกินเลย
เบิ้งครับแล้วแม่
แป๊บเดียว
อันยุ้มขึ้นมาให้เบิ้งจากกำนะครับผม นี่ครับคือเขาสับหยาบๆนะครับผมสับหยาบๆให้งัวกินแม่นบ่ครับ
จ้า
นี่แหละครับเบิ้งเอาครับผมว่างัวกินดีบ่นะครับ
ญาติกันญาติกันญาติกัน
นี่แหละครับ
กินน้ำกันกินน้ำกัน
หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับสับหยาบๆนะครับอายุ1เดือน1เดือนครึ่งหรือ1เดือนกว่าๆนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวสิย่างเบิ้งทั่วๆนะครับ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ้งอีกมุมหนึ่งนะครับผม งัวกินดีนะครับผม พี่น้องเบิ้งสังเกตเอานะครับว่างัวกินดีบ่นะครับพี่น้องกับเบิ้งแล้วก็ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปนำกันนะครับ เดี๋ยวสิให้แม่นะครับเอาให้งัวอีกตัวหนึ่งกินลองเบิ้งนะครับผมคือตัวนั้นนะครับ แม่กำลังเอา หญ้าให้กินลองเบิ้งนะครับมันจะกินดีบ่นะครับพี่น้องก็ เบิ้งแล้วก็สังเกตนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ กินดีนะครับผม อันนี้ เอา มันก็กินค่อนข้างที่จะดีนะครับเบิ่งเอาพี่น้อง พี่น้องก็สังเกตเบิ่งนะครับว่ามันกินดีบ่นะครับ ส่วนมากนะครับหลักๆที่เฮาให้กินก็จะเป็นหญ้านะครับ ส่วนหัวอาหารเฮาก็บ่ได้ให้ปานใดเพราะว่าเฮาเลี้ยงธรรมชาตินะครับ หัวอาหารก็มีให้แน่นะครับ แต่โดนๆให้ครั้งนะครับ ว่าเฮาก็ประหยัดต้นทุนนะครับ โดยที่เฮาปลูกหญ้าเองนะครับเฮาพยายามปลูกหญ้าที่ให้ได้หลายที่สุดนะครับแล้วเฮาก็ เอาหญ้านะครับให้งัวกินนะครับแทนหัวอาหาร หัวอาหารเฮาก็มีเสริมจักหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าหัวอาหารมันก็สิมี แร่ธาตุอาหารต่างๆนานาที่ ในหญ้าบ่มีนะครับเฮาก็เลยต้องเอา หัวอาหาร นะครับ ให้มันกินนำนะครับ เพื่อที่สิ ให้งัวนะครับมีร่างกายที่เจริญเติบโตที่แข็งแรง นะครับผมโอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับคันพี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆให้กับพี่น้องได้เบิ่งอีกในเด้อครับ ขอบคุณครับ